นะคะก็พากันเดินทางเพื่อมาควบคุมตัวบรรษัทอย่างคึกคักเป็นพิเศษค่ะรวมไปถึงกัมพูชาที่เข้ามาสังเกตการณ์แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาเช่นเดียวกันค่ะ
มีการนำตัวมาจากได้เรานำเสนอข่าวไปปรากฏว่ามันมีเหตุฟ้าผ่านะครับแล้วก็มีรายงานบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าที่ฟ้าเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ตอนนี้หรือไม่ครับเราก็ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ
แต่เปลี่ยนบรรยากาศตอนนี้บอกแล้วครับช่วงแรกสถานการณ์มันตึงเครียดแต่อันนี้ไปดูความ
ถูกต้องค่ะโมโนแม็กซ์จัดเต็มนะคะหนังแอคชั่นสุดระห่ำค่ะกับปฏิบัติการสายลับแห่งยุคนะคะส่งไปที่เดียวโดยเฉพาะก็คือมีโอกาสให้คุณจะดูได้ในโฆษณาขั้นกับเราไปด้วยกันค่ะ
ตามแรงปะทะความเร็วสูงดิ่งพสุธามีความสูง25,000 ฟุตสู่ mission ใหม่ที่ระห่ำกว่าครั้งนี้ใหม่ Mission Impossible ปิดปฏิบัติการล่าพิกัดมรณะวันนี้ในโรงภาพยนตร์ย้อนดูครบทุกภาคที่โมโนแม็กซ์
ย้อนดูได้ทุกภาคเลยนะครับกับโมโนแม็กซ์นะครับแต่ว่ากันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาละวาดอีกแล้วครับคุณธนิต คราวนี้นักศึกษาวายเชียงใหม่นับสิบเลยฮะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพโดนสะกดจิตถือมีดขึ้นโรงพักขโมยไปทองถึง2 ล้านบาทติดตามช่วงหน้าครับผม
อันนี้ใส่ใจตัวเองทุกวันด้วยน้ำยารังนกแท้ที่มีนานาโปรตีน ยืนแรงรังนกแท้
ระวังน้อย
โมโนแม็กซ์ซีรีส์เงินแม็ก
อยากออกทางเขาสวัสดีทางโน้น มึงนึกออกยังจะทำงานอะไร ตัดสินใจนะครับแล้วเริ่ม
<laughs>
ใครแข่งกัน แต่ ทางข้าง ที่เรา
19 บาทเดียวลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรลูกค้าทรูที่แพ็กกดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรโทรเลยนะครับสมัครเลย
บอกว่าลูกของตนเนี่ยเป็นนักศึกษาอยู่ชั้นปีที่2ของคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับถูกหลอกให้โอนเงินถึง4ครั้งรวมกว่า2 ล้านบาททีนี้วิธีการหลอกครับก็คือคุณผู้ชมฟังดีๆนะเพราะว่าอย่าบอกว่าเอ้ยเด็กจะถูกหลอกง่ายผู้ใหญ่ไม่ถูกหลอกลองฟังครับวิธีการหลอกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาโทรศัพท์ไปหาลูกนะของคุณแม่เนี่ยแล้วบอกว่าหนูเนี่ย เบอร์ของหนูเนี่ยเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดกฎหมายจะต้องมีการโอนเงินให้ตรวจสอบโดยคนร้ายก็ปลอมตัวเป็นตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็มีการให้เอกสารปลอมด้วยนะพ่อแม่นะครับก็เลยแจ้งว่า แต่ก็เลยเพราะ ถูกมิจฉาชีพหลอกด้วยการให้เขียนที่ความในโทรศัพท์และทำตามที่สั่งเหมือนกับสะกดจิตนะให้น้องถือมีดไปที่โรงพักเพื่อสร้างสถานการณ์ด้วยแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นความผิดปกติและช่วยเหลือเอาไว้ได้นะอันนี้ก็น่าสนใจนะว่าหลอกลวงเราเข้าใจนะว่ามันสะกดแต่ถึงขนาด ให้ถือมีดขึ้นมาที่โรงพัก เขาใช้วิธีการยังไงทำให้คนเนี่ยอย่างน้องคนนี้ถือมีดมาแล้วหลายคนบอกว่าเหมือนแบบไม่เหลือความหลังใจที่จะก่อเหตุที่ทำเนี่ยนะฮะ
ค่ะด้านพันตำรวจเอกมนัสชัยอินเถื่อนผู้กำกับการสภ.ภูพิงค์ราชนิเวศนะคะก็เผยว่าวิธีการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้เนี่ยไม่ใช่การสะกดจิตค่ะตามที่ผู้เสียหายเข้าใจเขาคิดว่าเป็นการสะกดจิตกันคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยซึ่งถูกมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อไปหลอกลวงในโครงการพาเด็กไปดูงานและเรียนต่อต่างประเทศ
อาจารย์เลยนะ
ใช่ค่ะคือเผยว่าอย่างนี้นอกจากหลอกให้โอนเงินเป็นค่าวีซ่าแล้วก็เงินทำ statement เพื่อยื่นขอวีซ่าแล้วเนี่ยยังมีนักศึกษาหญิงบางรายถูกหลอกให้ถอดเสื้อผ้าให้ดูผ่านวิดีโอคอลคุณผู้ชมสงสัยบอกว่าแล้วทำไมต้องถอดเสื้อผ้าเขาบอกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อ้างเป็นอาจารย์เนี่ยบอกว่างี้ขอตรวจสอบรอยสักหน่อย ถ้ามีรอยสักตามร่างกายเนี่ยมันไปไม่ได้ก็อ้างว่าเป็นเงื่อนไขในการขอทุนคราวนี้พอเด็กหลงเชื่อจะแอบอัดคลิปเก็บเอาไว้เลยค่ะเพราะเด็กไหวตัวทันเนี่ยเอามาข่มขู่กันเพื่อเรียกเงินค่ะ
นะครับเป็นวิธีการหลอกของเขานะขณะเดียวกันครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ประเสริฐเทิดเกรียงไกรครับเปิดเผยว่ากรณีที่นักศึกษาและผู้ปกครองถูกหลอกนะตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็เพิ่มความเข้มงวดในการประชาสัมพันธ์เตือนภัยทุกรูปแบบครับส่งอีเมลให้นักศึกษาประกาศแจ้งทางเพจมหาวิทยาลัยแล้วก็ทางไลน์ด้วยส่วนข้อมูลของนักศึกษาที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นำไปใช้เราก็บอกว่าเอ๊ะข้อมูลของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่รั่วไหลหรือเปล่าเรื่องนี้นะท่านรองอธิการบดีสามารถหาได้จากอินเทอร์เน็ต ชื่อรู้เลยว่าทำอะไรบ้างขอยืนยันว่าไม่มีข้อมูลรั่วไหลจากมหาวิทยาลัยนะเพราะว่ามหาวิทยาลัยก็มีตัวป้องกันข้อมูลที่ชัดเจนด้วยนะครับไปฟังเสียงของท่านรองอธิการบดีเชียงใหม่นะครับรองศาสตราจารย์ประเสริฐเทิดเกรียงไกรนะ
ข้อมูลเนี่ย แค่มีชื่อมีเบอร์ เป็นเรื่องธรรมดาก็นำข้อมูลไปตรวจสอบตรวจสอบข้อมูลแล้วอาจจะมีการกล่าวอ้างบอกว่าข้อมูลหลุดอะไรต่างๆพวกนี้เรามีมาตรการในเรื่องของการความอยู่แล้วครับ
ที่จะ อย่างน้อยได้เงินคืนมาจากครอบครัวของน้องนักศึกษาที่เขาถูกหลอกไปนะเราจะต้องมาเตือนว่าคุณจะบอกว่ารู้อยู่แล้วเรื่องปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ยังไม่มีคนโดนหลอกยังมีอย่างต่อเนื่องนะถึงต้องนำมาเปิดเผยนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ต้องเตือนกันด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะมาอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจำได้ไหมเพราะว่ามันผ่านไ 7 ปีแล้วตั้งแต่ประเทศไทยแล้วค่ะพร้อมมอบตัวต่อสู้คดีค่ะพระจำนงหรือว่าอดีตพระพรหมเมธีนะคะผู้ต้องหาในคดีเงินทอนวัดเมื่อปี 2561 ที่มีการลี้ภัยไปอยู่ประเทศเยอรมนีเข้ามอบตัวกับนายตำรวจกองบังคับการปราบปรามหลังเดินทางกลับถึงประเทศไทยเมื่อเช้านี้นะคะอดีตพระพรหมเมธีเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดี2ข้อหาประกอบด้วยสนับสนุนเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ปฏิบัติหรือละเว้นการระหว่างการให้ปากคำทางคดีเงินทอนวัดโดยพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่คัดค้านการประกันตัวเพราะว่ามีการเข้ามามอบตัวด้วยตัวเองค่ะและหากได้รับการประกันตัวก็คงจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไม่ได้นะคะเนื่องจากคดีนี้มันผ่านมานานแล้ว7 ปีแล้วนะคะอีกทั้งคดีเนี่ยมีพยานหลักฐานครบถ้วนแล้วก็จะเหลือเพียงแค่คำให้การของผู้ต้องหาซึ่งหลังจากนี้นะคะอยู่ที่ศาลจะพิจารณาและสำหรับคดีนี้จะมีพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนค่ะ
ล่าสุดก็มีรายงานข่าวนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่าตำรวจเนี่ยยังไม่ได้ออกมาชี้แจงนะฮะก็คือมีรายงานว่าหลังจากที่ได้มีการสอบปากคำนะฮะอดีตพระพรหมเมธีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่างที่คุณชายได้บอกคุณผู้ชมไปตำรวจเนี่ยไม่ได้คัดค้านการประกันตัวนะฮะอดีตพระพรหมเมธีนะครับก็ตามรายงานข่าวฮะบอกว่ามีการคำให้การโดยละเอียดสอบสดเนี่ยได้ชัดเจนในภายหลังแล้วก็รับปากกับประชาชนว่าจะรีบยื่นคำให้การให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้เข้าสู่กระบวนการต่อสู้คดีตามกฎหมายแต่ว่ายังไม่ได้กำหนดวันยื่นคำให้การแต่อย่างใดนะครับทีนี้คุณผู้ชมฮะก็มีรายงานอีกเหมือนกันใช้รายงานข่าวอีกนะฮะอาจารย์จตุรงค์ จงอาสานักวิชาการอิสระข่าวนะฮะท่านกลับมาคือท่านเนี่ยเป็นกลับมาจากประเทศ
สิโทรมาบ่ครับ
ครับผม นะฮะคุณผู้ชมครับและคดีที่ผ่านมาก็หลายปีแล้ว7
ก็มันเสียงผู้ใดล่ะ
ปีแล้วและที่ผ่านมาเนี่ยการดำเนินคดีก็ดำเนินคดีทั้งอดีตผู้อำนวยการสสอดีตสำนักผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจแห่งชาติและที่ผ่านมา
กดสมัครเลย
ลาออกงานทันสวัสดีทางโลกคุณนึกออกยังทำงานอะไร